อันนี้ก็มารับ อิฐแดงอีกแล้ว เดี๋ยว พี่แก บอกว่าเดี๋ยว นี่ ลูกพี่เขาก็ขึ้นของแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปสิรินธร อันนี้ก็ขึ้นของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งของกันครับ วันนี้น้อย50 ก้อนเองไปครับ โอเคครับเราก็ขึ้นของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปส่ง พระราม 4ครับเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อน เดี๋ยวหาแจ้งลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่ง เรา หาลูกค้า ฮัลโหลครับ พี่เดี๋ยวผมเอาบล็อกเขาไปส่งพี่นะครับ ประมาณ 11 โมงน่าจะถึงพี่ครับ
โอเคโอเคจะบอกน้องรอครับ
ครับครับ โอเคครับแจ้งลูกค้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปส่งของกันครับวันนี้งานบล็อกเบาๆ ใครสนใจก็อยู่แถวคลอง 6มาได้นะครับ งานเบาๆ แต่แบบ ยกแบบ ออกกำลังกายอ่ะ ใครสนใจประมาณนี้ก็ มาได้ครับคลอง 6ปทุมครับคลอง 6ปทุมใครสนใจ ส่วนมากก็เจ๊แกก็กดเรียก ใช้ประจำอยู่แล้วแหละ อันก็มีลูกน้องเขาส่งไม่ทันอย่างเงี้ย ก็สนใจก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้น ตอนเช้าแกส่งตอนเช้าตลอด
อีก200 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนคลองหลวง
ใครสนใจก็มาอยู่ ใกล้ๆครับ <laughs> โอเคครับไปส่งงานกันครับ วันนี้น้อยก้อน
เบี่ยง
ลูกค้าอยู่แล้วครับลงมาใต้ตึก พระราม 4อยู่ตรงข้ามกับช่อง 3ตึกอะ แต่ไม่บอกว่าตึกอะไร เพราะมันเป็นของลูกค้า เดี๋ยวลองโลของแป๊บนึง โอเคครับอันนี้ก็เอาของมาส่งให้ลูกค้าแล้วครับมาลงเสร็จสิ้น ไปครับเดี๋ยวไปรับงานใหม่ครับ นี่ก็ส่งของเสร็จแล้วครับ เราไปรับงานใหม่ต่อ โอ้ย ลงของเสร็จ มีตราปั๊มอีก ไอ้คนลงที่มาลงก็ไม่บอกเราว่า ต้องไปปั๊มก่อน โอ้โห ดีนะ ว่ารถไม่เยอะ ถอยกลับได้ โอ้โห <laughs> แย่อันเสียค่าจอดรถ 30 บาทอีก โอ้โห ดีนะ ว่ารถมันถอยกลับได้ โอ้โห โชคดีไป ไปครับ รับงานใหม่กันต่อครับ